เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลยนะฮะลูกค้านะ เจ้าคันนี้เดิมๆจากโรงงานชุดสีสวยๆเลยนะฮะ เป็นสีขาวดำนะครับผม สวยๆ คอนโซลดำๆนะฮะ เครื่องเดิมนะครับผมนะ ท่อเดิมนะครับ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ เจ้าคันนี้นะ รถทรงสวยมากๆเลยนะฮะ อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องเดิมโช้คเดิมนะครับผมนะ เครื่องข้างไม่ดังระบบไฟติดครบนะฮะ แล้วเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เจ้าคันนี้นะครับลูกค้านะเลขไมล์อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย โลนะครับผมนะ อ่ะคันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ผมว่าคันนี้ไม่มีขาตั้งคู่มาให้นะฮะ ราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ